สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถไถ L1 24.5 มานำเสนอหนึ่งคันครับ 24 แรงครึ่งนะครับนะ ตัวนี้มากับ ผานหลังหนึ่งพวงขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ยางก็หน้าออกจากโล้นๆหน่อยนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ มันมีอยู่ยาง ที่ถอดไว้สภาพสวยๆอยู่คู่นึงครับสตาร์ทเราลองขับดูสตาร์ทเราลองยกดูครับเป็นระบบไฟฟ้าครับตัวนี้ครับ สามารถเอาลูกหน้าลง ลึกหรือว่าเอาลูกหลังลงตื้นได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ปรับขยับผานได้นะครับ ตัวนี้นะ สภาพสมบูรณ์ครับ L1 24 แรงครับ โอเคเดินหน้าไปเลย 125,000 บาทครับคันนี้ครับ ผมมารีวิวที่บ้านนะครับ บ้านพาเจริญ บ้านสวนพาเจริญครับ หลายหลังครับ อยู่ที่นี่มี4หลังนะครับนะรวมทั้งอู่ด้วย เดินหน้ามาครับ 125,000 บาทครับคันนี้ครับ ราคาถูกๆครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ครับ เดี๋ยวผมจะไปไว้สาขาที่2ครับคันนี้ครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ที่สาขาที่2นะ ขับเคลื่อน4ล้อครับคันนี้ครับโอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ